เรามาอยู่ที่ workshop เทียนเจลร้อยลูกปัด paint สีที่อโยธยาคาเฟ่หรือหมู่บ้านช้างติดกับตลาดน้ำอโยธยาซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกันและวันนี้จะมีมุมบริการสำหรับร้อยลูกปัด เทียนเจล paint สี โดยมีอุปกรณ์ให้เลือกสรร พร้อมบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ชิลๆทำให้ได้พักผ่อนและเพลิดเพลินไปกับงานฝีมือของตัวเอง ช่วยเปลี่ยนวันว่างๆที่น่าเบื่อให้มีสีสัน นอกจากเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังช่วยฝึกสมาธิความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย ได้บอกว่าในการทำ workshop ครั้งนี้ในอยุธยายังไม่ค่อยมีทำ จึงได้มาทำ workshop ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนำกิจกรรมมาให้ลูกค้าที่มานั่งกินกาแฟและอาหารที่ร้าน เพราะที่ร้านจะมีห้องทำ workshop ร้อยลูกปัด paint สี เทียนเจล ให้ลูกค้าได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมของตัวเอง และสามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วย การร้อยลูกปัดเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เครื่องประดับ เช่นสร้อยคอสร้อยข้อมือหรือพวงกุญแจโดยมีลูกปัดหลากหลายชนิดหลากหลายสีให้เลือกออกแบบตามสไตล์ที่ต้องการ กิจกรรมนี้ให้ทั้งความสนุกสนาน เพลิดเพลินและยังช่วยฝึกสมาธิคลายเครียดได้ด้วย การร้อยลูกปัดซึ่งเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่น เด็กและผู้ใหญ่ การ paint สีสามารถเลือก สีอะคริลิก ตามสีที่ลูกค้าชอบ และนำพู่กันมาระบายสีที่รูปการ์ตูนปูน ปลาสเตอร์หรือแผ่นผ้าแล้วแต่ลูกค้าว่าจะเลือกระบายสีแบบไหน ส่วนเทียนเจลด้วย item ต่างๆ เช่นดอกไม้หรือของตกแต่งที่ช่วยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองเหมาะสำหรับใช้เป็นของประดับ ตกแต่งบ้านหรือทำเป็นของขวัญก็ได้ ลูกค้าเข้ามาที่ workshop นี้ สามารถเลือกกิจกรรมทำตามใจชอบที่ลูกค้าต้องการสามารถเลือกได้ ถ้าเป็นร้อยลูกปัดข้อมือราคา หนึ่งร้อย บาท ส่วนร้อยลูกปัดสร้อยคอราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าสามารถเลือกลูกปัดสีสันตามที่ตัวเองชอบ paint สีราคาเริ่มต้น แปดสิบ บาท ถึง สามร้อยห้าสิบ บาท จะเป็นปูนปลาสเตอร์เป็นรูปตัวการ์ตูนต่างๆ ส่วน paint บนผ้าจะมีหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือก นอกจากนี้ก็ยังมีการสั่งขนมกาแฟเข้ามานั่งกิน ใน workshop ได้อีกด้วยในการมาเที่ยวชมเดินเล่นในหมู่บ้านช้างตลาดน้ำอโยธยา workshop นี้มีการตกแต่งด้วยไม้และสร้างเป็นสีสันให้น่านั่งและติดแอร์ด้านในในการสร้าง workshop นี้สร้างมาได้ประมาณ ยี่สิบสอง เดือนเท่านั้นก็มีลูกค้าผ่านไปผ่านมา ก็มานั่งกันเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่จะมา ร้อยลูกปัดและระบายสีและนำลูกหลานมาทำศิลปะในแนวความคิดของตนเองอีกด้วย ทุกคนสามารถมาได้ workshop เปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกา ร้าน workshop อโยธยาคาเฟ่จะอยู่ในตลาดน้ำอโยธยาตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เรามาเนี่ยเป็นความคิดของตนเองเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อยู่กับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ทำไมเราถึงเปิดร้านแบบนี้
ก็อยุธยามันหา activity หากิจกรรมทำยากค่ะ workshop ทำไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อนหรือครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะคือมันยากมากซึ่งอันเนี้ยมันเป็นจุดรวมเราก็อยากรวมให้ทุกคนที่อยุธยาเนี่ยไม่ต้องไปไกลก็คือเข้ามาทำที่อยุธยาได้เลย
อืม อ๋อ อ๋อส่วนใหญ่เป็นคนที่มาเขาเป็นใคร
ก็จะเป็นคนในพื้นที่อยุธยาหรือว่าในละแวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพาครอบครัวหรือพาคนแฟนหรือพาแบบว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาทำ
อืม อืมชุดละเท่าไหร่เนี่ยเข้ามา
อืม เริ่มต้นที่แปดสิบบาทค่ะใช่
มีอะไรบ้างครับแบบ
ของเราก็คือถ้าแปดสิบบาทจะเริ่มที่เป็นปูนปั้นเป็นการวาดภาพอะค่ะแล้วก็จะมีร้อยลูกปัดร้อยข้อมือร้อยสร้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเป็นเทียนเจลตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ
อืมอ๋อมีการระบายแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ครอบครัวเขามากันจากที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งอยู่ในเมืองอยุธยาเองด้วยค่ะแล้วก็กรุงเทพก็มีมานะคะใช่สระบุรีก็มีมาเหมือนกันค่ะ
อืม หลายคนเข้ามาแล้วเขาเป็นไงเขาดูเป็นไง
ก็จะ ก็ก็ได้ใช่มีความสุขได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่บางคนพ่อแม่เขาอยากพาเด็กๆพาลูกอะไรเงี้ยจากเหนื่อยจากการทำงานก็มาพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
มีความสุข อืม เห็นบอกพอทานอาหารเสร็จก็มาพัก
ใช่
วาดรูปอะไร
ใช่
ร้อยลูกปัดตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็ครบเลยก็คือมาดูน้องช้างด้วยมาวิวมาเที่ยวอยุธยามาทำ
อืม
workshop มาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืมเห็นบอกตรงนี้ก็มีการถ่ายรูปกับช้างด้วย
ใช่ ใช่จะมีเป็นเซตปิกนิกกับน้องช้างค่ะวิวด้านหลังจะเป็นวิวเจดีย์ยักษ์ค่ะเจดีย์โบราณของอยุธยา
อืม ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมตรงนี้ให้กับเด็ก
ใช่
ครอบครัวด้วยนะ
ใช่ค่ะมาที่นี่ครบจบครบที่เดียวเลยค่ะ
อืมส่วน อุปกรณ์เนี่ยเราไปรับมาจากไหนหรือยังไง
ก็มีทั้งสั่งมาทั้งในไทยทั้งในต่างประเทศมีหมดเลยค่ะพี่แล้วก็บางบางตัวก็อย่างเซรามิกอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปรับจากคนที่เขาทำเซรามิกที่เป็นของประเทศไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ยรับจากในไทยมาทั้งหมดเลยช่วยเขาทั้งหมดเลย
อืม อ๋ออ๋อโอเคอยากเชิญชวนเนี่ย
อืม ก็อยากให้ให้เชิญชวนนะคะทุกท่านที่อยากวันหยุดเนาะหรือว่าวันธรรมดาวันอะไรเงี้ยอยากใช้ชีวิตอ่าอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะวันพิเศษหรือวันอะไรเงี้ยก็คืออยากให้มาอยู่ไม่ต้องไปไกลก็คืออยุธยาก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม อืม อืมเพิ่งเปิดได้นาน
อันนี้เพิ่งเปิดได้อยู่ประมาณไม่ถึงสองเดือนค่ะ
อืมคนก็มาเยอะไหม
อืม ใช่ใช่คนอยุธยาเริ่มเริ่มมาเยอะแล้วค่ะตอนนี้ใช่ท่านไหนที่ยังไม่ได้มาแนะนำห้ามพลาดเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ของอโยธยาคาเฟ่ค่ะตั้งอยู่ในตลาดน้ำอโยธยานะคะอ่า
ที่ไหนนะ
search มา map เลยก็ได้ค่ะอโยธยาคาเฟ่ถึงเลยค่ะ
การร้อยลูกปัดเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เครื่องประดับ เช่นสร้อยคอสร้อยข้อมือหรือพวงกุญแจโดยมีลูกปัดหลากหลายชนิดหลากหลายสีให้เลือกออกแบบตามสไตล์ที่ต้องการ กิจกรรมนี้ให้ทั้งความสนุกสนาน เพลิดเพลินและยังช่วยฝึกสมาธิคลายเครียดได้ด้วย การร้อยลูกปัดซึ่งเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่น เด็กและผู้ใหญ่ การเพ้นสีสามารถเลือก สีอะคริลิก ตามสีที่ลูกค้าชอบ และนำพู่กันมาระบายสีที่รูปการ์ตูนปูน ปลาสเตอร์หรือแผ่นผ้าแล้วแต่ลูกค้าว่าจะเลือกระบายสีแบบไหน ส่วนเทียนเจลด้วยไอเทมต่างๆ เช่นดอกไม้หรือของตกแต่งที่ช่วยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองเหมาะสำหรับใช้เป็นของประดับ ตกแต่งบ้านหรือทำเป็นของขวัญก็ได้ ลูกค้าเข้ามาที่ workshop นี้ สามารถเลือกกิจกรรมทำตามใจชอบที่ลูกค้าต้องการสามารถเลือกได้ ถ้าเป็นร้อยลูกปัดข้อมือราคา หนึ่งร้อย บาท ส่วนร้อยลูกปัดสร้อยคอราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าสามารถเลือกลูกปัดสีสันตามที่ตัวเองชอบ เพ้นสีราคาเริ่มต้น แปดสิบ บาท ถึง สามร้อยห้าสิบ บาท จะเป็นปูนปลาสเตอร์เป็นรูปตัวการ์ตูนต่างๆ ส่วนเพ้นบนผ้าจะมีหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือก นอกจากนี้ก็ยังมีการสั่งขนมกาแฟเข้ามานั่งกิน ใน workshop ได้อีกด้วยในการมาเที่ยวชมเดินเล่นในหมู่บ้านช้างตลาดน้ำอโยธยา workshop นี้มีการตกแต่งด้วยไม้และสร้างเป็นสีสันให้น่านั่งและติดแอร์ด้านในในการสร้าง workshop นี้สร้างมาได้ประมาณ ยี่สิบสอง เดือนเท่านั้นก็มีลูกค้าผ่านไปผ่านมา ก็มานั่งกันเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่จะมา ร้อยลูกปัดและระบายสีและนำลูกหลานมาทำศิลปะในแนวความคิดของตนเองอีกด้วย ทุกคนสามารถมาได้ workshop เปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกา ร้าน workshop อโยธยาคาเฟ่จะอยู่ในตลาดน้ำอโยธยาตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้เมื่อก่อนตนเองเคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นที่นวนครจังหวัดปทุมธานีแต่ก็มีผลกระทบ เรื่องเศรษฐกิจร้านอาหารญี่ปุ่นจึงได้ปิดตัวลง หันมาทำ workshop อโยธยาคาเฟ่ที่หมู่บ้านช้างอโยธยาซึ่งอยู่ในตลาดน้ำอโยธยา ในการเปิดร้านครั้งนี้ก็อยากทำร้านเนื่องจากมีพื้นที่อยู่แล้ว จึงหันมาทำ workshop คาเฟ่มีกิจกรรมหลายอย่างให้ลูกค้าได้เลือกมีร้อยลูกปัดระบายสีกับตัวการ์ตูนต่างๆ จึงมาเปิดร้าน workshop คาเฟ่ร่วมกับพี่น้อง หากลูกค้าท่านใดมาเที่ยวอยุธยาสามารถพาลูกหลานเข้ามานั่งได้ใน workshop อโยธยาคาเฟ่ในตลาดน้ำอยุธยาแห่งนี้ได้และมีห้องแอร์เย็นๆรวมทั้งจะมีกาแฟอาหารสั่งกินด้วย และยังมีการถ่ายรูปกับช้างที่อยู่ด้านนอกซึ่งเป็นกรอบรูปขนาดใหญ่เหมือนเราอยู่ในรูปภาพจริง ในครั้งนี้หลายคนที่มามักจะติดใจและมาอีกในวันข้างหน้าที่หมู่บ้านช้างแห่งนี้
ท่านผู้ชมครับเรามาอยู่ที่ workshop อโยธยาคาเฟ่นะฮะอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมี ให้ประชาชนพ่อแม่ลูกนะฮะเขาเข้ามาเที่ยวแล้วก็มาทำกันตรงนี้นะครับเพื่อมาร้อย อ่าเป็น อ่า ลูกปัดตรงนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนตรงนี้จะมีหลายๆรูปแบบนะฮะแล้วก็มีการร้อยก็คือ อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ ทุกคนที่สามารถจะเอาไปบ้านได้เลยแล้วก็จะเป็นชุดเป็นชุดไปนะฮะคนเข้ามาตรงนี้ก็จะมาใช้สมองและ ความรู้สึกของตนเองแล้วก็มาร้อยว่าทำอย่างไรบ้างแล้วก็มีระบายสีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แล้วมันก็ต้องเอาสองรู
เออ
ลวดสองอันใส่เข้าไปเอาให้มันไป
ใส่ตามรูนะฮะ
ใช่
รู รูเล็กหายาก
คุณจะทำอะไร
รูเล็ก ร้อยเป็นไหมลูก
คุณจะทำอะไรอะน้อง
ไหน อ๋อรูอยู่ไหนฮะ
อ่ะอันนี้รูอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อนี่
มันต้องใส่สองอัน
โอ้โห ท่านผู้ชมสายตาไม่ดี
เห็นไหมจ๊ะ
ไหนวะ
เอาอันที่มองเห็นชัดๆอันนี้ง่าย
เดี๋ยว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  อ๋อโทษทีอ๋ออันนี้รูใหญ่หน่อยฮะ ต้องร้อยร้อยลงไปอย่างนี้
ใช่แต่มันต้องเอาสองลวดสองเส้นนะเข้าไป
นี่ ได้อันหนึ่งตัวสองเส้นเข้าไปอ้าว อ๋อติด
มันติด
โทษทีครับ ร้อยไปเส้นเดียว ก็ <laughs> เลยติด <laughs> ไม่เก่งไม่เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่ะเนาะ
อ่า ครับเห็นร้อยเข้าไปด้านในเพราะ
แล้วก็
ลูกจะเล็กนะก็จะมองไม่ค่อยเห็นแต่เด็กๆสายตาเขาดีเขาจะมองเห็นนะท่านผู้ชม นี่ร้อยไปอย่างนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ร้อยเข้าไป อ๋อนี่ใส่อีกนะฮะ
ใช่ค่ะก็ร้อยไปเรื่อย
ก็ยากอยู่อ่ะร้อยให้พี่เลยแล้วกัน <laughs> ตรงนี้เมื่อกี้ฝึกฝึกแล้วยากมากฮะแต่คนต้องใช้ทักษะของตัวเองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอืมอ๋อร้อยรูปสวยๆว่าจะร้อยให้พี่ชินไปไหน
เป็นเอโซติกกัน
ยังไงลูกเออนี่ สวยๆนะฮะพอเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมทุกคนที่เขาจะร้อยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะว่าเป็นรูปปัดที่ นำมาให้ ผู้ปกครองหรือพ่อแม่มานั่งร้อยกันโดยความคิดของตัวเองแล้วแต่สีและสีไม่เหมือนกัน
อ่ะตั้งร้อยสิ ตั้งร้อย
นะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีอ่ะการ์ตูน ตรงนี้เป็นรูปปั้นที่มีการระบายสีด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวจะเรามาดูการ
เอาเข้าสองอันนะสองอันเอาเข้า
ทำว่าจะมีการระบายสีแบบไหนนี่ก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้จะทาหัวการ์ตูนนะฮะท่านผู้ชมครับมีสีให้ด้วยครับเป็นสีหลายสีเนี่ยอ้าว สีฟ้ากลายเป็นสีเขียวครับงง <laughs> เดี๋ยวนะฮะ เอ๊ะทำไมไปกลายเป็นสี นะครับกลายเป็นสีดำไปเลย โดเรมอนสีดำ ทาเรื่อยๆนะครับ และ สวยฮะท่านผู้ชม นี่นี่ หายตัวนึง ครับ
โอ้ยาวมากเลยอ่ะ
ก็เอายาว
ต้องเอา
นี่ครับทางนี้ฮะ
ยาวๆ แบบนั้นที่มันยาวๆนะ
ก็ทางนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดเป็นเซตนะ
ๆใช่ค่ะ
เป็นเซต โดเรมอนสีดำมีไหมเนี่ย คือมีตัวนี้ฮะตัวแรกอะครับ
มีตัวแรก
โดเรมอน
เดี๋ยวที่
นั่นก่อน
เป็นหัวสีดำ โดเรมอนคนไทยฮะ
ยังไม่ครบคอเลย
ผมต้องดำ
ยังไม่ครบคอเลยเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ทายากไม่ใช่ง่ายนะ ต้องชุบน้ำเพราะมันเป็นปูนปลาสเตอร์
เสร็จแล้วจะ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมทานี่ก่อนนะแป๊บนึง ทาตาทาตา เดี๋ยวตาตา นี่ตาปากแล้วกัน
โดเรมอนเหรอ
ใช่โดเรมอนนี่ทาปากใช่ป่ะปากปาก
ไหนลูก
โอ้ยจะทาเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงอ่า
ขอดูหน่อยแต่ว่าหนูต้องให้เสร็จก่อนนะหนูถึงจะดู
นี่
แต่ต้องให้เสร็จก่อน
ใช่หนูไม่แย่งหนูต้องไม่แย่งหนูต้องไม่แย่งหนู
เสร็จก่อนแล้วจะดึงทำไมอะลูก อืม
ต้องไม่แย่งของหนูอยู่นี่
นี่
เอายัง
โอเคนะครับ
เอาสีอะไรอีก
อันนี้ทาอย่างนี้
เอาสีอะไรไอ้เลือกมาเลือกมาให้พี่เน็ตร้อย
แป๊บนะครับ
อัน นี้ อันนี้อีก อันนี้อีก
ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมจนกว่าเราจะทาเสร็จนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีสีต่างๆทีนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยทาแล้วแต่เราจะทาสีไหนฮะ คือให้มันสีสันสวยเข้าไปนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะก็สวยอยู่นะ แอมลูกตานิดนึงเนี่ย หนวด
นั่งเฉยๆหนู
จมูกนี่จมูก แหม
มา ไปนะ
โดเรมอนอ่าไม่ใช่เป็นลิขสิทธิ์เขาก็ นี่นะครับอ๋อสวยนะฮะท่านผู้ชมครับจะทาลักษณะนี้ครับแต่ผมก็ทาไม่เก่งครับเพราะเด็กๆเขาทาเป็นท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวสิจะบอก
น้องนึกยังไงถึงมาร่วมทำกับทางพี่เขาตรงนี้ฮะ
อ๋อก็ในอย่างที่บอกค่ะในอยุธยาก็อาจจะมีสถานที่ workshop บ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เยอะแล้วก็บางทีเงี้ยของเรามันเป็นห้องแอร์พอดีเราก็เลยแบบว่าลองทำเป็น
อืม อืม อ๋อ
workshop ไหมนั่งห้องแอร์สบายๆอะไรเงี้ยค่ะอากาศดีๆไม่ไม่ร้อนแล้วก็เอาหากิจกรรมมาให้ลูกค้าทำเพิ่มเรื่อยๆค่ะ
อืม ตก
ตอนนี้
เห็นบอกตกแต่งร้านแบบโอ้โหน่านั่งมาก
ใช่ก็คือให้ลูกค้ามาแล้วก็แบบว่านอกจาก workshop แล้วก็ยังแบบเป็นมุมถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ
อืมด้านนอกนะฮะ
ใช่ค่ะทางด้านในด้านนอกแล้วก็นอกจากตรง workshop แล้วก็ยังมีแบบว่าถ่ายรูปกับน้องช้างอะไรอย่างนี้ด้วย
อืมอืมทำไมถึงคิดยังไงแบบเออมาตกแต่งเป็นแนวนี้ให้เขามานั่งร้อยเอ่อลูกปัดกันแล้วก็มาระบายสีอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ก็เหมือนเราไปดูงานหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะในกรุงเทพเขาก็มีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่ว่าในอยุธยายังแบบยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็เลยแบบตรงเนี้ยมันจะมีเด็กนักเรียนอยู่แล้วด้วยในวันปกติเด็กนักเรียนก็จะชอบมาระบายสีมาระบายลูกปัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ว่าอ่ะตรงเนี้ยเราเหมาะที่จะเป็นจุดทำ
อืม อืม อืม
workshop อะค่ะ
อืมเลยมาทำร่วมกันตรงนี้นะ
ใช่แล้วก็แบบในวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีกลุ่มอ่าครอบครัวใช่ไหมคะผู้ปกครองเขาก็อยากจะมาคาเฟ่มาเที่ยวถ่ายรูปเด็กๆก็จะนั่งระบายสีกันไปเพลินๆก็ happy กันทั้งครอบครัวค่ะ
ลูกปัดเนี่ยร้อยได้ยาวประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่เลยค่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นสร้อยข้อมือเราก็จะกะจากข้อมือลูกค้าใช่ไหมคะ
ครับ นี่นะฮะ
อ่าลูกค้าก็จะสามารถเลือกลูกปัดได้ไม่ไม่จำกัดเลย
อันนี้ของเด็กๆนะ
อ่าอันนี้จะเป็นข้อมือเด็กข้อมือเด็กก็ประมาณนี้
นี่แพงไหมฮะ หรือ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะถ้าเป็นข้อมือ
อ๋อพอลูกปัดรับมามันมันมีภาษามีอะไรมันสวยอยู่นะ
ใช่อันนี้ลูกค้าก็เลือกเองได้เลยเราจะมีลูกปัดให้เลือกเยอะมาก
นี่ครับ เออสวยมากนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วจะมีรอยมีรักยิ้มด้วยลูกปัดเขา เนี่ยฮะน่ารักน่ารัก อืมตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเขานั่งร้อยเนี่ย ร้อยนานไหมแต่ละลูกค้าอะไรเงี้ย
แล้วแต่ลูกค้าค่ะก็ไม่ไม่นานมาก ก็ประมาณสิบสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะลูกปัดใช้เวลาไม่นานมากอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นน้องเด็กๆนักเรียนทัวร์เงี้ยมีเวลาจำกัดก็รอแป๊บเดียวก็เสร็จ
อืม อืม
ใช่
เห็นบอกว่าพอเปิดเปิดร้านกาแฟอะไรไปด้วยแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือลูกค้าที่นั่งรอลูกปัดก็สามารถสั่งขนมสั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่มมาทานตรงนี้ได้เลย
อืมโอเคก็อยากเชิญชวนมาตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
น้องตรงนี้เราเราทำยากไหม
อ๋อก็ไม่ยากครับพี่
อืม ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เราอยู่ประมาณยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีอืมตอนนี้เราใส่อะไรไปบ้าง
ตอนนี้ก็แต่งแต่งเทียนครับพี่เป็นตัวการ์ตูนครับ แล้วก็โรยเจลเข้าไป
อืม อ๋อเหรอฮะ
ใส่เจลมันจะเป็นเทียน
อืมการ์ตูนตัวอะไรเรียกอะไรนะตัวแพะ
ได้ครับเป็นแมวครับ
แมว
ได้
อืมนี่ฮะท่านผู้ชมเอียงได้ยังไม่รู้เนี่ยฮะมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ มันจะมีแมวมีอะไรด้วยนะฮะ เนี่ยครับมันเป็นเจลอยู่ด้านใน
ใช่ครับผมใช่ครับ
ชุดเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
แปดสิบได้ไหม
อ่าประมาณชุดละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อเพราะมีเจลเจลใสตรงนั้นด้วย
ใช่ครับผม เป็นเทียนเจลแล้วก็ข้างในแก้วจะเป็นทรายครับ
อ๋อ
เป็นทรายแล้วก็แต่งกับทราย
แล้วมาจากไหนฮะ
อ๋อคนนี้อยู่แถวแถวเนี้ยครับ
อืมแล้วรู้ไหมเขามีอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นครับเดินมาเที่ยวตลาดครับเดินผ่านมาเห็นห้องศิลปะก็เลยลองเข้ามาดู
อ๋อเห็นคนนั่งเยอะหรือไง
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วเป็นไงเข้ามาแล้ว
ก็เพลินดีครับเพลิดเพลินดี
อืม มันเป็นแนวความคิดของเราเองหรือไง
ใช่ครับผม
อืมโอเคตรงนี้ก็มาคนเดียว
ใช่ครับ
อืม
มาคนเดียวมานั่งทานกาแฟครับแล้วก็เข้ามาห้องห้องนี้ดู
ครับผม
ครับ
ทุกคนสามารถมาได้ workshop เปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง สิบแปด นาฬิกา ร้าน workshop อโยธยาคาเฟ่จะอยู่ในตลาดน้ำอโยธยา ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขอคาเฟ่แป๊บนึงถ่าย
เห็นว่า ตรงนี้จะมีช้างเพื่อให้มาให้อาหารด้วย
ใช่ค่ะจะเป็นเซตปิกนิกกับน้องช้างค่ะด้านหลังจะเป็นเจดีย์โบราณของอยุธยาเป็นเจดีย์วัดช้างค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็จะมีน้องช้างมายืนให้ดอกกุหลาบค่ะใช่สำหรับบางท่านที่ว่าไม่ไม่ไม่อยากขี่ช้างอะไรเงี้ยมีเวลาเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะแต่อยากได้รูปที่ไม่เหมือนใครก็จะเป็นตัวเนี่ยค่ะกรอบรูปยักษ์เลย
อืม ครับ เห็นบอกว่าตรงนี้เป็นกรอบรูปด้วย
ใช่จะเป็นกรอบรูปยักษ์ค่ะถ่ายออกมาจะเหมือนเป็นภาพวาดเลยค่ะ
อ๋อเหมือนเราอยู่ในกรอบรูปด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วมีน้องช้างอยู่ด้านหลังค่ะมีเจดีย์โบราณอยู่ด้านหลัง
อืมก็อยู่กับหลังจากที่ระบายสีร้อยลูกปัดแล้วก็สามารถจะมาถ่ายรูปกับช้างนี้ได้ด้วย
ใช่บางคนอยากมีรูปเช็คอินเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอยุธยาเลยค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะหลังจากที่ร้อยลูกปัดแล้วแล้วก็มีการระบายสีตรงนี้ ครอบครัวก็สามารถมาถ่ายรูปกับช้างตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นกรอบเหมือนกรอบรูปเลยนะฮะท่านผู้ชมครับข้างหลังเห็นเจดีย์แล้วก็มีน้องช้างอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาและก็หมู่บ้านช้างตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม